ก็สวัสดีให้ผม joker515 นะครับอยู่เกม HoN นะผมกับฮีโร่ Soulstealer นะครับตามมาที่ 6 สกอร์ kill 1ตาย1รวม 8-7 สูสีบูบี ยังไงโดนด้วยนะครับโคตรแรงอ่ะครึ่งหลอดอ่ะ แม่งอัพ1นำตามด้วย2ครับป้าบทีเดียว มา
ศัตรูหายไป
ได้อยู่ ก็มาเดินครับส่งดีเพจได้ที่โลไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับผม มาดูฮีโร่กันดีกว่าครับฝ่ายเรามีแบสมิธมีทาโร่พีเดเนี่ยมีฟัก Soulstealer ฝั่งตรงข้ามมีหมาบอมเบเดียนไพโลเดโวแล้วก็ ผี เจาะบ้านแตกไปแล้ว คือต้นเกมอะ skill 1มันอะ damage 325ไม่พอนะครับ ใช้ได้3ที3ระยะถ้าโดนเต็มๆ3ระยะนะแม่นๆนะ แตกนะฮะ ยังไงสว ย
That felt good, didn't it?
เป็นตัวที่ skill 1แบบตายแล้ว skill 1แรงเป็นระดับต้นๆนะ1ใน3ถ้า skill 1ใครแรงสุด Soulstealer แรงสุดแน่นอนเพราะมันได้3ที แต่มันใช้ได้3ครั้งอ่ะก็นับทีเดียวแล้วกันเอ้ย มันก็เป็น skill 1 skill เดียวเข้าใจไหมแต่มันกดได้3ครั้งอ่ะ ซ้อนดีจังวะ มาแล้วก็เป็นสนับมือครับ
ศัตรูหายไป
ศัตรูไฮไป โอ้ย เตี้ยกูมองแทงก่อนละ แทงไงเดโว อ่ะ skill Soulstealer ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ skill 1ก็ skill ไปนะครับ3ระยะใกล้กลางไกลนะฮะ skill 2เก็บวิญญาณนะครับ1ดวงได้2 damage 40ดวงได้เพิ่ม80 damage มีคาถาฟ้าเพิ่มเป็น55ดวงนะครับคูณ2เข้าไป เป็น110 damage นะฮะโอเค skill 3ครับลบเกราะศัตรูประมาณนี้แค่ลดเกราะแล้วก็ตีแรงขึ้นนะฮะ ลดเกราะต่อเกราะ ulti ก็คือบึ้มบั้มนะครับปล่อยวิญญาณออกไปนะครับมี damage แล้วก็บวกความแรงต่อวิญญาณชาร์จ
ศัตรูหายไป
skill 2นะครับแค่นี้แหละ ก็คือเหมือนมี ก็เหมือนแบบ skill 1ไปแล้วก็ ulti รอระเบิดที่เหลือก็ไล่ตีอย่างเดียวเลยนะฮะ
I see you.
อ่ะตอนเกมก็เป็นตัวที่ damage แรงนะครับเพราะว่า skill 2มันสะสมวิญญาณได้ ต้นเกมเนี่ยตีจุกๆ เดี๋ยวไป พีแม่งดันอย่างเดียวเลย มาแล้วครับแบสมิธซานพีเดโดใส่ผีก้อนเลยครับ แล้วฟักดูดมาอย่างสวยแล้วยังไงครับ Soulstealer ระเบิดไปหาย2แล้วบอมเบอร์เดียนเก็บ3สวยจัด combo คอมจอย กูไม่ได้เลย <laughs> พี่เดบอก เกิดตัวเดียวพอแล้วอย่าไปเกิดเยอะเลย carry 3ตัวเกิดสักตัวนึง <laughs> เกิดตัวหนึ่งก็พอแล้ว carry พีเดทาโร่ Soulstealer ได้2เหรอ3เฉย เกิดตัวเดียวพอเกิดเยอะเดี๋ยวไปของข้ามสู้ไม่ได้ <laughs> แบสมิธตานะครับ ไปโอ้โหดูดีเหี้ยโคตรแรงครับตีแล้ว skill 1 3ทีอ่ะคิดดูดิไอ้เหี้ยทีเดียว damage 325ก็แรงอะนะ มึงใช้ได้3ที3ระยะเลยว่ะ ไปแต่มันเป็นแบบนี้มันตั้งแต่ไหนแต่ไรละ <laughs> เขาเรียกว่าตัวเอาไว้1-1ใช่ไหมไอ Soulstealer เอาไว้วัดฝีมือ1-1 1-1ก็คือวัดฝีมือตั้งแต่การลา creep เลยคุณลา creep แม่นวิญญาณคุณมีถูกไหม แบบไว้1-1อ่ะ1-1 1-1แบบ1-1เลนกลางอ่ะไอ1-1ที่เขาท้าเล่นกันอ่ะตัวยอดนิยมก็คือจะ1-1 Soulstealer เต่าอะไรเงี้ยแต่ Soulstealer น่าเป็นต้นๆเพราะว่ามันวัดตั้งแต่ลา creep
เด็กๆไปน้อง
เอาผีกัดหัวแล้วทาโร่ พีเดครับโดดใส่บอมบ์เดียนะผมแล้วยังไง ตายหรือเปล่าตายหรือเปล่าตายหรือเปล่าโอ้โหตายครับมาพีเดตีสู้พีเดโอ้โห ตายตายหมดตายหาเรียบตายหาเรียบ ตอนแรกมันก็ตีอุ๊ย อ้าว ตอนแรกมันก็ตีดูดเลือดเท่ากับ damage ที่พีทำได้แหละแต่พอพีเลือดเหลือน้อยอะ damage มันก็ลดลงนะครับ มันก็เลยตายในตอนหลัง ไปไหน ตีทีเดียวโอเค ได้รับฉายา ไร้ปานี มา skill 3ลบเกาะ3หน่วยแก่ศัตรูใกล้คุณกด skill เพื่อปิดการใช้งานออร่านะครับและจะได้รับเจาะเกาะเวท 0.5 หน่วย อ่ะเป็นออร่าหมายความว่าแค่อยู่ในวงก็โดนลดไปแล้วลบเกาะ เพื่อนเราก็จะตีแรงด้วยนะครับเป็นออร่าก็ค่อนข้างดี
Life, such frailty. This spirit
บอมเบอร์เดียนเขียวแต่วันนะครับพีเดเจอพีเดโดด ไปชุดหนึ่งนะครับ ออกเขียวมากันก่อนเลย ไอเนี่ยดีนะไอมือพิษเนี่ยต้นเกมดีมากเลยพีเดโดดอะทำให้มันสามารถไล่ตีได้เรื่อยๆอะ สมมุติโดดไปพอหมด skill ตึงขาแม่งก็วิ่งหนีทันอะ แต่พอมี มือพิษเนี่ยเฮียช่วยได้ ประมาณหนึ่งอะ ตายแล้ว โอ้ double damage เดี๋ยวมี blink นะฮะ
Fates will it.
รวมมิด อ่ะระเบิด ulti แม่งเลย
Spirit eludes me.
<laughs> creep เยอะเอาเป็น wind walk ครับผม
Fates will it. Jingling all the way.
เอาเกียวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมีคนมาโดะ จะตายไปแล้วเนี่ย โอเค
Death and light meet.
มา wind walk
This spirit eludes me.
ออกเขียวกันเป็นแถวเลยวะ
Time is overdue. Where death and light meet.
Double damage โอ้โหบอกเลยมี double ถ้า walk ก็ตีอ่ะ ครึ่งหลอด สะดุ้งแน่นอน ไม่รู้มันจะตีก่อนหรือไป ulti เลย ตีก็พอแล้วระเบิดเลย ตี <laughs> โอ้โหบอกแล้วครึ่งหลอด skill กดเขียวว้าวเหรอจ๊ะ skill หนึ่งเวทนะน้อง
Eludes me.
ไปไหนบอมบ์เดียนไอ้เฮียเขียว นี่เขียวหัวเขียวไอ้สัตว์กูไม่ใช่พีเด มาคงมาเขียวอ่ะเขียวเฮียไอ้เฮียกูบอกก็บอกว่ายังไงบอกกูไม่ใช่พีเด เอาไปไล่ต่อ ปาบ แม่งมีบวกเกาะ แข็งแข็งไอพีแข็ง มาดิผี ผี เออตายตายตาย วอปในป้อมมันก็เห็นดิ
I will possess the Honma spirit
เขียว3ตัว เย้เคเฮียเขียวหมดเลย <laughs> ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไร skill หนึ่งเราก็ยังเหมือนเวทอยู่เรา skill ให้โดนแล้วกัน เขียวปล่อยมัน เดี๋ยวเจอฮาคอนนะเดี๋ยวเจอฮาคอนเราต้องฮาคอนแล้วล่ะพีเดมึงไม่ฮาคอนตอนนี้มึงเขียวเพลินเลยอะ ฮาคอนต้องเข้าแล้วโคเด็กแม่งเลยฉีดไปเลย เขียวแล้วฉีดใส่หน้าแม่งไปเลย มาเอลเดอร์ครับผม
Time is overdue.
เขียวอีกคอยดูไม่กล้าเขียวกลัวโดน skill หนึ่งแล้ว ulti สู้เหรอเนี่ย skill หนึ่งไป เห็นไหมมันเก็บ skill หนึ่งไว้ใช้ตอน ที่ฝ่ายตรงข้ามกดเขียวก่อนนะครับไม่งั้น ไม่มี damage ทำมัน
Eludes me. Jingling
ไปไหนครับเจมินาย ฟักปอดูระวังตายระวังตายระวังตาย
Eludes me.
มาคิว11ตาย1 assist 0ครับ นักฆ่าผู้ไร้ assist
If the fates will it.
มา warp ล่างครับซื้อวงซื้อบอลก่อน เดโวดึงแล้ว นั่นไงโอ้ย โดนดึงแล้วกัด โอ้ยตายไหมปล่อยตด <laughs> ดึงไม่พ้นเนินนะครับตายอ่ะพีเดโดนใส่เดโวบอมบ์เดียนตีมาครับ ดุยพีเดได้อยู่แล้วอันตีระเบิดไปครับบอมบ์เดียนตายไปก่อน ไล่ตีอยู่ครับไปหมา เหลือผีโอ้โหเหี้ยผีมันแข็งว่ะเปลี่ยนเป็นบวกเกาะอีกแล้วเนี่ย รองเท้าเกาะ แล้วก็มีรถเกาะบวกเกาะ อันเนี้ย กระต่ายทาโร่ เอามาดิ สู้ปะ เฮ้ยเอ้ยโอ้โหยืนแรกเหรอผีมันกันแรงนะ กดเขียวแย้วโอ้โหตายครับปิดตำนานไอ้เสือร้ายโอ้โหได้ไป1,400เฮ้ยผีมันกัดแรงดูดิ โอ้โหตายหมด จบแล้ว แล้วก็สูสีนี่26 ต่อ 29ครับฝ่ายตรงข้ามมาเผื่อเงินนำ ดันป้อมกระจาย พี่เดมันเห็นหรือเปล่านะเห็นดีมีวอร์ดอะดึงมาครับ ดึงมาแล้วโอ้โหเดโวกัดไม่ทันนะผม รอตัวไป กัดทันมึงเอ้ย เต็มโศกสมิธสตาร์นะ ไปไหน มาเกิดแล้วครับ ไปบน
Such frailty. Your place is with me. If the fates will it.
เฮ้ย เจอฟักกระชาก ทีนี้บอก skill เยอะกลัวอะไรอ่ะมีตัวหินน่ะ พี่เดบอกก็มี BKB ตัวหินไม่พอ ตัวทองต่อก็ได้ครับ14 วิ <laughs> อย่างละ7 7
Frailty. Where death and light meet. If the fates will it.
สารคูณ2ชิบหายบอมเบียนระเบิดติดหัว ป้าบอ พีเดโดดใส่เฮ้ยตีคีตัวหลังตีคีโอ้โหเหี้ยผีกระต่ายแล้วได้ไหม มา อันติระเบิดไปสวยได้มาหนึ่งทีเดียว ทีเดียวทีเดียวบอมเบียนโอ้โหเจอระเบิด ระเบิดอยู่ที่หัวโอ้โหแม่งระเบิดอีกไฮโลสกิลเดินลงมาก่อนแต่โดนอยู่ดีตัวละทีโอ้โหเหี้ยเดโวแม่งมีวอร์ดิโกโหอะไรวะ ไอ้เหี้ยมาวอร์ดตรงนี้อีก วาดเรียบร้อย มาเกิดมาแล้วตอนนี้สกอร์ 31-32 นะครับห่าง1ตัวท้วน เริ่มแย่แล้วตอนนี้ ถึงคีมาเก็บวิญอุ้ยเฮีย32เท่าแล้วด้านบน เก็บวิญญาณก่อนครับ
This spirit eludes me.
โอ้โหแต่เหมือนจะไม่ได้เก็บ แมงบวกกันก่อนฝ่ายเราได้คิวบอมบ์เดียนไปครับ
Prepare yourself for a Yuletide funeral.
ตายทีหนึ่งวิญญาณลดลงเท่าไหร่ 40% นะฮะ
Life.
ค่าฮีโร่ได้10ชาร์จ ฮีโร่ได้10ชาร์จ คีปก็ตัวละชาร์จนะครับ ตายหาย40ก็เหลือ24ไงเมื่อกี้เนี่ย40เหลือ24ถ้าครึ่งหนึ่ง40 40เหลือ20อันนี้แค่ 40% เหลือ24มาครับหาคอนแล้วครับมาดูว่า พอมีหาคอนจะเป็นยังไงโอเค สะท้อน skill ติดตัวคือมันลดก่อศัตรู6หน่วยนะแต่ว่า จอกอเวท2หน่วยอะ
I see you.
ไปไหนฮะ ได้อยู่ทีเดียวปาบ ก็หมายความเว่เอ้ยไม่ถุย <laughs> หมายความว่าตีธรรมดาแรงกว่าดิเพราะว่า skill 3อ่ะไม่ได้หมายความว่าแรงกว่าถ้าตีธรรมดา skill 3เราได้ลด6หน่วยถ้าตีเวทได้ลด2หน่วยอ่ะเข้าใจไหม get ไหม6กับ2อะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่าตีธรรมดาหรือตีฮาคอนแรงกว่าตีฮาคอนแรงกว่า เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามไม่มีกันเวทนะฮะแล้วมีเขียวด้วย มีกันเวทอยู่ผีนะฮะถ้าตัวอื่นที่ไม่ใช่ผีนะครับ ก็จุกๆยกตัวอย่างหมา5นะครับ5ฮาคอนลบ4อันนี้อีก2นะครับเป็นติดลบ1แต่ถ้าตีกายภาพนะครับมันลดไป6หมามีเท่าไหร่ มี8 6 6ลบ8เหลือ2นะฮะระหว่าง2ก็ติดลบ1อันไหนแรงกันนะ ก็ต้องติดลบ1อยู่แล้วนะครับประมาณนี้ แต่ผีเนี่ยโหโอ้ผีก็แรงไวไปดีก่อเวทมัน15ไอ้ภาพ20กว่า เนี่ยหรือ18เนี่ยก็น่าอยู่ดี กดเขียวก็สวยงามนะครับกดเขียวก็โดนเวทแรง
Jingling all the way. If the fates will it.
มาเวลาเราเปิดหาค้อนตีแล้ว skill เนี่ยก็จะแรงกว่าเดิมด้วยนะครับ อุ้ย พาวงดงวงระเบิดมาไปกลางวงเฮ้ยไม่มีวอร์ดนะเนี่ยแล้วที่เดิมโอ้โหเดจาวูฮะเอ้ยเอ้ย อุ้ยยังไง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 สวย
Such frailty.
กูโดนเดโวกัดตลอด
Fates will it. Where death and light meet.
ไม่ได้ตีเลยมาบอมเบียนมีปลดอาวุธเหรออย่าเผลอกดเขียวนะน้อง เอ้ยปลดอาวุธนี่ skill ไปไม่โดนเฮียเอ้ยทีเดียวอุ้ยโอ้โหวิ่งมาโดนเถอะโดนเขียว <laughs> ว่าแล้วมันต้องแบบเผลอกดอะมันแบบ ไม่เชิงโลกอะแต่แบบ เฮียไม่รู้จะเอาอะไรแล้วอะ กดซะหน่อยเรียบร้อย ตาย มาได้เป้าไหมครับ
Jingling all the way. Where death and light meet.
เป็นนูสโตน
If the fates will it. Death and light meet.
มา เดโวกดเห็ดเห็ดแตกจ้าเอเบวี กัดทาโร่ครับฟักดึงช่วย สะท้อนใจเย็นวัยรุ่นแล้วยังไงไพโล สารดึงมาเดโว โอ้โห ตาย ฟักไม่น่ารอดครับผมเจอลุม2 3 4 5โอ้โห ไพโลเก็บ2มาผ่านมา24ทีครับ Soulstealer 19แล้วครับ ที่เหลือคนละ1 7 4 9ไม่ได้หวยวันนี้หวยออกด้วย ไปตรงข้ามก็ไล่ๆกันนะครับ5 6 7 8 9 10มาพี่เปิดตีดันแล้ว แต่ตรงข้าม skill เยอะอย่างที่พี่เดย์บอก skill เยอะ skill หมู่อ๋อดีกว่า แล้ว Soulstealer มาเราเบิดเก็บ1เก็บ2แล้วเก็บ3แล้วเก็บ4ขออีกตัวหนึ่งได้ไหมในฐานะอะไรก็ได้เก็บ5อันนาย อ๋อหอยหล่อหล่อ เอ็กอาร์สมาร์ทด็อกเลยวะนี่นั่นเนี่ย
Such frailty.
ไปเลย ขำไปได้บาร์เลย ตัดคองได้นะพี่เดไอ้เหี้ยมันตายห้าตัดคองอะไรมึงเอาบ้านแรกเด้โอ้โหขอให้ตัด ได้อยู่10 นาทีเฮ้ย10 วิ ได้อะ10 วิอะครึ่งหนึ่งได้ครึ่งหนึ่ง เผื่อได้ถ้าพี่เดเอาข้างล่างให้ได้ป้อมด้วย มาคนเดียวนะได้ครึ่งหนึ่งก็ยังดีโอเคเฮ้ยทีเดียว ได้ทางหนึ่งแล้วงี้เพื่อนมาเติมอยู่ สวยฮะได้ต่อไปเฮ้ย ตีต่อ อุ้ยไม่เอาเหรอโอ้เสียดาย เอาเดโว ฝากโดนเดโวดึงครับเปิดฟาบูจับขาวิ่งหนีก่อนนะครับ ได้ครึ่งเดียวครับครึ่งเดียว ดูดิได้5 คนในฟาร์มอีก น่าช่วยดันนะไม่งั้นก็ได้ไม่ล่างกับบนอ่ะ
Spirit eludes me. Life, such frailty.
จ้าเอเบบีไม่มีกันเวทด้วยอุ้ย แม่ไปเปิดตัวตนก่อนไม่เป็นไรมันกัดเราไม่ได้เรามีนู มันมีนูเอ้ยเรามีนู ไอ้สะท้อนวาร์ปหนีไปแล้วอันตีบาปไปไหนโอ้ อันตีเราก็ไม่มีซีซี ไม่มีแคนเซิลไงโอ้โหตาย มันรู้แล้วว่าน่ะเก็บไปดิพี่เด ตีข้างนอกทำไมไม่ได้ส่งผล เรียบร้อยแตก ผีโอ้โห กดเขียวอย่ากดเขียวนะผี3 2 2 5 1กดเขียวแน่นอนเอ้ยไม่กดไปเลยดอลถูกต้องแล้วล่ะโอ้โห กดอะไรก็ไม่รอดเคีย damage เยอะจังวะ390อ่ะ นี่แบบไม่ได้มีดับเบิลนะ แต่ตายเหอะบอลเนี้ย <laughs> เต็มสโตก ไม่ได้ยิ้มสักทีว่ะได้นายอย่างเดียวตาย เราเกิดแป๊บหนึ่งนาทีหนึ่งครับ มาแล้ว ออกเป็นวิงโบนะฮะสกอร์เท่าเดิมนะครับเมื่อกี้ตัดไปหน่อยหนึ่งมันหลุดมัน เพิ่งตัดเข้ามาเชื่อมต่ออีกครั้งนะครับหลุดไปประมาณ2 นาที มาต่อฮะ ก็เหมือนเดิมครับบาเล็กเท่าเดิมเป๊ะๆ ผ่านมา32 นาทีสกอร์ตามนี้ครับผม รอกูได้ฮาคอนคอยออป้าพี่เดบอกมันเขียวใส่ไง ไปเลย บัสมิธเอาอะไรคาถาฟ้าเฮ้ยให้คาถาฟ้าใครวะ
Yuletide
ไม่ให้ Soulstealer ให้พี่เดย์ครับ
If the fates will it.
ก็ได้วิญญาณเพิ่มอีก10อีกกี่ดวง15ดวง15ดวงก็30 damage นะครับก็ 30 damage มันก็เหมือน item ครึ่งชิ้นประมาณนี้ แต่ว่ามันส่งผลต่อ ulti ด้วยแต่ ulti เราไม่ใช่ จุดขายเท่าไหร่แต่มันก็โอเคมันก็เป็น ulti ได้ damage 30
I will possess the Honma.
พีเดน่าจะก่อเกิดประโยชน์มากกว่าในสมมติว่า <laughs> ฝีมือเท่ากันนะน่าให้พีเดมากกว่าแต่ว่าแล้วแต่เกม แต่ทรง Soulstealer ตอนนี้ดีกว่าน่าจะ Soulstealer ไง แต่พีเดน่าก่อเกิดประโยชน์ skill เก่งขึ้นมากกว่าอะไรมาเนี้ย
Such frailty.
คาถาฟ้าแน่นอนแต่ตัวมันได้กับไม่ได้อะมัน เอ้ยไม่ใช่ <laughs> บางตัวได้คาถาฟ้ามาก็ดีขึ้นเยอะบางตัวก็แบบ อะไรวะอะไรเงี้ยอลักหน้าอะไรเงี้ยคือแบบ คาถาฟ้าอะไรวะ <laughs> บางตัวก็ดีมากบางตัวอย่าง เช่นเป๊ปโยนหมู่3ตัวแรลลี่ skill ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย บางตัวก็ต้องมีเลย แต่บางตัวก็ อะไรวะ
This spirit eludes me.
ฟรินซูม2ตัวซูมตายซูมต่อไอ้เหี้ยมึง carry <laughs> ก็แบบอะไรวะคนก็ไม่นิยม
This spirit eludes me.
มาดูแยกล่าง
Such frailty.
โว้ยเพื่อนบวกแล้วมาพีเดได้ฮาคอนเบสแล้วครับผม จังหวะนี้ต้องจัดละล่า
Such frailty. Where death and light meet.
ไปเร็ว ของก็ใกล้ฟูแล้วครับขาดเอลเดอร์เป็นอย่างอื่นได้ถ้าจะเป็นดูดใหญ่
All the way.
ที่เหลือก็ท่วมแล้วครับ เพื่อนออล่างเรา หลอกล่อกลางอยู่
Such
อุ้ยอุ้ยโอ้ตายตุยไหมวอล์กหนีแต่ว่าโดนถุง เพื่อนเอาล่างไป
fates will it. Such frailty.
ฟักดูดมาครับอุ้ย มือแม่งไวอ่ะแม่งบิงกลับไปที่เดิมทันเดโวดึงอ้าวโดนฟักไม่เป็นไร มันแข็งโอ้โหทั้งกัดทั้งเสกอ้าวสวยงาม skill แม่งหมดแล้วมันเท skill ใส่ฟักไปแล้ว สู้อะไรพีเดพีเดพีเดสะท้อน มา Soulstealer เข้าหลังหวานเจี๊ยบเรียบร้อยเก็บตก27ตีป้อมต่อ เอาไปเอาอะไรกลางคนเดียวมานะครับแล้วโอ้โหแม่ง เขียวก็สวยดิอาเดโวดึงมาตายเหรอจ๊ะอุ้ยแรงอยู่ตีสู้แม่งเลยเก็บ3ป้าบนี่ระเบิดขีโผล่กับตายเอ้ยตายตายแล้วตายตายโอ้โหระเบิด ทีเดกูนี่เอาสุดเอ้ยกดเขียวสวยดิตีต่อเชี่ยมานาหมดมานาหมดมานาหมดตีไม่ได้มานาหมดคุยเอ้ย มานาหมดมันไม่ได้ตีไม่ได้แต่ว่า มันตีเป็นกายภาพเหมือนเดิมนะครับดูดิ เนี่ยมานาหมดตีวืด ก็กลายเป็นตีกายภาพมันปิดด้วยแหละ แต่เปิดมันก็ตีไม่ได้ไง โอ้ ทีเดียวอ่ะหรือว่ามึงไม่เปิดวะ อาคอนตีมันใช้เท่าไหร่วะเนี่ย มานา ใช้มานา50ต่อการโจมตี1ครั้ง ตายมานาไม่มีหมดเกลี้ยง โอเคเราเกิดแป๊บหนึ่ง มา เกิดมาแล้วครับก็ไปตีคงตีครองนะครับผม
Life, such frailty.
เอาเอลเดอร์ออกถือครองแยกล่างตีป้อมมา ทีเป็นอันตีไล่แล้วครับ
Yourself for a Yuletide.
มาโดนมาครับแล้วไงเดโวออกอะไรพายุฟักดูดรวมโอ้โหสวยจ้าแต่ว่าเราอยู่ไม่ดีโอ้ไม่อยู่ใกล้ฟักสะท้อนพระนมโอ้โหสะท้อนตาย เวนเอากดเขียวสวยดิ กดเขียวละจ้ามันมีเวลาเด้าอ่ะแล้วยังไง โอ้โหตายครับ30ตัวพอดี ให้พีเดกับทาโร่เอาล่างครับเป็นแผน เสียเบี้ยเพื่อ ล้วงขุน <laughs> นี่วิดีโอพีเดคอนตัน กำหมดแล้วพีเด ไม่ทันเพื่อน น่าจะคิวไงจะคิวตีไปได้ไปเร็ว วิดีโอห้าวิดีโอกูห้าอยู่แล้วนี่ มาดิมาดิเอาดิคอนตันนี่เก็บ2ทาโร่ตายเอาเดโวตายเหมือนกัน
Now.
เรียบร้อยฮะ อันนี้มีการ พีเดกิว9ตาย9มีนอนเอาเร็วเลย40นาทีแล้ว30ตัวแล้วเร็ว
เข้าปะทะตรงนี้
โอ้โหไอ้แม่งเอ็กอาร์สมาร์ทด็อก บายบายเร็วๆ เราสิบอกไม่ไหว เรียบร้อยครับ3ทางครับ เอาเป็นดูดใหญ่ครับนี่ครับเจอเสกนี่ไงนี่ไงวอเตอร์เอ็กนี่ไงนี่ไง ดีได้ไปแล้วครับไม่งั้นว่าแอ็กเดินไฮโลโซโล่อีก มันจบแล้ว3ทางแล้วไอ้ยะแสดงว่าไม่เคยดูซีรีส์เกมเพจพอมีพิก200 EP ดิ ติดเล่นเยอะไปหน่อย
This spirit eludes me.
มา Soulstealer โอ้ยเฮียแมงหวาดฟ้า ไพโลโดนเสก ไม่ตีปนูไปแล้วอุ้ยไม่ใช่มันมีกระทาทราย โอ้ยดูมบิงเกอร์ละมึง โอ้ผีมาดีมีดูมาตีอุ้ยสะท้อนอุ้ยทำอะไรไม่ได้อุ้ยสู้มาดีโอ้โหดูใหญ่ลืมตัวนี่ เมื่อกี้ลืมตัวว่ามีดูใหญ่จะหนีแล้ว มีดูใหญ่ครับสะท้อนก็มาเตอร์ ดูพลังชีวิต 175% สะท้อน 80% ดูดมากกว่านะฮะ เนี่ยสะท้อนความเสียหาย 80% ความเสียหายที่สะท้อนไป จะละเลยก่อกายภาพแล้วก่อเวท 50% นะครับ ละเลยอ๋อละเลยก็คือโดนสะท้อนนะ damage มันเข้าแบบ ลดก่อไปครึ่งหนึ่งอะอะไรประมาณเนี้ย เพิ่งจะมองตัวเองแต่ก่อนเคยละเลยอ้าวไม่ใช่ คนละละเลย <laughs> ละเลยเดียวกัน ไปเลย เรียบร้อยครับน่าจบที่30ตัว31นะครับ30เท่าไหร่ แต่นิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ครับ และดูมีเม็ดนะครับมาขอแล้ว จบที่31ตาย6 4ก็ไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย